พี่น้องเก็บบักหว้านี่เห็นบ่ต้นนี่ต้นเลยครับนี่ ต้นอยู่ข้างหน้าเพิ่น นี่ไหมหน่วยเห็นบ่ครับนี่กำซึ่งเมืองเลยยายจุ๋มมาโอ้ ใส่เฮาใส่จังไดนี่เฮาใส่จังได
หักเลย
ไม่เราจะใส่อะไรตะกร้ากระตาเฮาเตี่ย พี่น้องเอ้ยเห็นบ่หน่วย
ร่วมบน
พี่น้องโอ้ล้นล้นล้นพี่น้องพี่เห็นบ่กำซึ่งเมืองนั่น เครื่องนั่นบ่เครื่องหมุนบ่เครื่องหมุนอยู่เลยเนาะ
องุ่น
องุ่นอีสานบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าต้นสูงแห้งครับต้นสูงแห้งเอา
เอามาดื้อ
มาเด้อมาเด้อ บักหว้าตะกี้เนาะพากันหยาดกันเด้เล็กหน่อยเนาะ
อืมก็หวานอยู่
เออหวานอยู่ใช่ไหมบักหว้าขี้มดบ่
เรื่องกับปาก เลยอ่ะ
ปากแหล่บักหว้าขี้มดบ่พี่น้องเห็นบ่
อืม
เอามาปากขี้มดเลยเนาะ
อืม
หน่วยไงขี้มด อืม อืม
หลายอยู่พี่น้องมันสูง
สูงเอาบ่ได้นี่แล้ว อืม เอา <laughs> เมืองไทยเพิ่นมาเพิ่นสิชนกล่องเขาบ่นั่น
มาเด้อ มาว่า
ว่า
อะไรอ่ะ
ว่า
ว่า
บักว่าบักว่า เป็นไงมีบักหว้าเออ อืมพี่น้องเขาเขาบ่ค่อยเห็นดอกเพราะว่าเขาก็ขี่ผ่านมันอยู่สูงเนาะมันเดี๋ยวบ่เห็นดอก บ่ เกิดพี่น้องกินพี่น้อง อืมเอาผมนะ อืม
คอยเราไม่เดือด
อืม เอา
แม่ทั้งทั้งหมดนะ
อืมทั้งทั้งเกิมทำกำเสมึงอยู่พุ่น มันเอาบ่ได้นี่แล้ว
มาเด้อพี่น้อง
มันสูงแฮงเนาะเฮาบ่กล้าขึ้นดอก บ่กล้าขึ้นมันบ่คือเด็กน้อยพี่น้องเด็กน้อยมันแบบมีความยืดหยุ่นเนาะ ตอนเฮาเป็นเด็กน้อยแหม โยมญาติกันเด้ <laughs> จึงนั้น อันที่ไปงาเป็นอย่างอันที่อันต้องไปงานนำกันโลดนะ ไปงานนำกันแล้วก็โยมเด้บัดนี้โยม
คนอยู่ใต้ทางพี่น้องเอ้ยมีแต่รถ
อืมข้างมาอีกแล้วพี่น้องก็มีแต่รถเด้อ <laughs> มันอยู่ที่ถนน
อยู่ที่ถนนแหม
มันส้นเอาอันนี้เฮาซะล่ะ อ๋อ มาส้นเอาอันนี้เฮาเขาเหลียวเฮาแปลกๆเด้อพี่น้อง <laughs> อืมเดี๋ยวเติบ อืม
ไหนรู้
ไอ้บ่
เราเลย
อืมเก็บไปน้ำกินไปน้ำ น่าเอาบ่ถึงนี่แหละเพี่
เราถึง
ขึ้นบ่ต่อ
บ่บ่บ่อยู่
นี่ได้งานนี่ อืม นี่แม่อยากได้งานนี่แม่เฮ็ดจังไดนี่สิได้นี่ โอ้บ่ได้ดอก บ่ได้ดอกพี่น้อง โอ้ผลข้างเทิงแม่ผลจังไดครับ อืมเนาะ
มันมีไม่หมิ่นได้เลยนี่
อืม อืม ก็จะออกฝาดๆแน่เนาะ
แค่สุภาพ
อืมถ้าสู้ขังพี่น้อง ได้ประมาณพี่นะ เนาะ หลายเติบเบิ่งไกลๆพี่น้อง อืมบักหว้าเด้อพี่น้องบักหว้า มันต้องเป็นหน่วยเทียๆเลยเนาะจังสิหวาน อ๋อมันสดๆอยู่
อันนี้หวานน้ำเปรี้ยว
อืม นะครับ อืม นี่ก็เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆเฮาเนาะแต่กี้สมัยเด็กน้อยนี่พากันมัก ญาติกันเก็บพร้อม นะครับ
อย่าใส่ถุงดิ
อืม ครับพี่น้องอีกงานหนึ่ง อีกงานหนึ่ง สูงโพดเนาะเอามาหยางเอาหยางเอาแขนเลยสูงโพดก็ได้ ด้วยความที่มันสูงโพดเนาะ สุกว่าท่านได้เทียบปานใดเนาะ ได้บ่ ได้อยู่เท่ากับอะไร โอ้ อีกหนึ่งงา โอ้อยากได้งานี่สิเนาะ เออ มันเป็นแหน่นสูงโพดเนาะเฮาก็ย้านเลย แนวแนวคือเด็กหน่อยนะไอ้หน่อยมันก็ตกลงมาก็บ่เก็บมันได้เด้อ อืมมีความยืดหยุ่นสูงเล็กน้อย เราเท่าแล้ว อืม อืม ไปมาอีกละ แนวเท่าแนวติดหนทางถนนเนาะโอ้พี่พี่น้องพี่เห็นว่างานนี่ อืม กินเลยบัดนี้ กินทั้งต้นนี่แหละ อืม อืม ตาแดงเตี๋ย อืม อืมอืม งานนี่สุกแห้งอยู่หวานอยู่อืม อืม งานหนึ่ง อันนึงแต่อยู่สูงหมดพี่น้องเนาะ ไหนอยู่ อืม น้ำน้องเดียวเห็นบ่ มาอย่าง อืม เห็นบ่
เห็น
เห็นบ่
เห็นเห็น
อืมพี่น้องมัน กินอยู่ใต้ต้นเลย เอาไงมันแบบ มันติดมือเขาที่ปากเขาเป็นปากแหลบเลย อืม กินแหลบไปมัน หน่วยใหญ่ดีเนาะ
มันหน่วย
อืม มาล่อให้เพิ่นนำ เสียคนนี้เนาะ แม่ชุกเหี่ยวๆเนี่ยหวานเด้อ อืมเนาะ
เฮ้ยมันมันมันเละไปเลยมั้ย
อืม อืม เอิ้นบัก บักหว้าขี้มดแม่นบ่
มันคืออันมันต้นเดียวกันก็อยู่ที่วัดนี่ทุ่งเศรษฐีบ่
อืม แม่นแม่นแม่น
ขอนแก่นไหม
แบบเดียวกันเลย คือไปว่าตุงสีสีงามเหมือนกันเนาะ อืมแบบนี้เลย อืม อืม มามาลนผล มากินเก็บเนยลนนะกินนะกิน เนยลนมันสิแบบ
หวาน
อืมมันสิ หวานฉ่ำเลย อืม หน่วยมันอารมณ์คือองุ่นล่ะพี่น้อง เนาะแต่ว่ามันหน่วยหน่อยกว่า แล้วก็รสชาติต่างกัน
นั่นน่ะ
อืม อืม ไม่ได้มาอีกเหรอ
อืม
อืมอะไรมาอยู่ อืม อืมเพื่อน อืมโอเค อืม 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 อันนี้ออกสมๆฝาดๆเนาะ อันหน่อยมันมาให้สุกเต็มที่อ่ะ น้องเห็นบอกไกลๆ ไกลบ่ ไกลอยู่
ได้อยู่
อืมเห็นอยู่หรอกเนาะ อืม เขาเจ้าเริ่มบ้านเขาแล้วพี่น้อง เขา
เอางั้นเขาดอ
เขาดอ
บ้านเขาดอ
อืม อืม หน้านี่เพิ่นสิหว่านแตะดอเลยทุกปีเนาะ แต่เพิ่นก็สิได้เกี่ยวก่อนหมู่เลย ปิดกระบาลอืม อืมเออ
ได้ไหม
อืม อะไร
ยู เอ็ม พี
อืม สะดวก แม่งข่อยบ่เนาะ
คือใช่หยัง
ข่อยสั่งไม้มาอีกอันหนึ่ง ไม้น้อยเอาไม้อันเจ็ดสิบสองบาทมา
ทางเหมือนว่าปรึกษาเลยเนาะ
เนี่ยปรึกษาคนบ่รักต่างเจ้าของ
รัก มัน
เราสั่งมาเผื่อไว้อีกอันหนึ่งไงเผื่อไปว่าอันไหน ชาร์จอยู่อันเนี้ยอืมจริงไง ก็สั่งใหม่ก็ได้ เดี๋ยวต้องทำที่หอยคอก่อน
หาที่ห้อยคอก่อนเนาะ
อืมเนาะ นั่นแหละ เอามาหอยคอหาของรักษาของบุกลุ่มเนาะ หายแบบเก่งขนาดเลย
สองอันเหรอ
สองหรือสามบูบูสามแล้ว
สอง
ไม่สามอัน
สาม
ก็อันนั้นสองไงอัน นะอืมแล้วก็อันนี้อย่าง
เออ
เป็นสาม
ถึงเจอหน้าสม
อืม นะปลาเฮาไปใส่ ไปไปเอาบกหาเก็บบักม่วงพี่น้อง
มะบม
เก็บบักม่วงมาบ่มมาอืม
ข้าวเหนียวมะม่วงแค่นี้
อืมแต่ว่าฝนก็คือห้องต่อห้อง อืมไป กินไปกินมาสมฝาดแน่ อืม มาพี่น้อง
อะไรเนี่ยพี่น้อง
อืม แค่นี้เนาะครับเนาะจังไรก็พอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ